สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพร ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมสมุนไพรที่ว่านี่นะครับก็คือนะครับอยู่ในครัวเรือนของเราท่านผู้ชมแต่ว่าส่วนมากนะครับไม่ซื้อก็ปลูกได้ท่านผู้ชมก็คือมะนาว เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับมะนาว วันนี้เขามีตัวแปรอยู่ประมาณ 3-4 อย่างท่านผู้ชมก็คือมะนาวเกลือและน้ำตาล และนะครับจะมาช่วยบรรเทาอาการของคนที่ชอบนะครับ ก้างติดคอท่านผู้ชมเอ๊ะทำอย่างไรเพราะว่าก้างติดคอเนี่ยเป็นอะไรที่ปัญหาที่อยู่ในครัวเรือนของเราที่ใหญ่โตมากนะครับ ไม่ว่าจะกินปลาส้มนะครับไม่ว่าจะกินปลาตะเพียนปลาหมอปลาดุกนะท่านผู้ชมโอ้แล้วก็มีกินปลาส้มกันอร่อยอร่อยนะครับ และที่สำคัญนะท่านผู้ชมไปทำปลาร้านะครับปลาร้าทรงเครื่องปลาร้าอะไรก็แล้วแต่แล้วดันติดมีก้างขึ้นมาด้วย เอ๊ะในเมื่อก้างติดคอเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเราจะเอาอะไรที่อยู่ในครัว มานะครับหักล้างกัน ท่านผู้ชมทราบไหมว่าสมุนไพรนะครับที่เราจะต้องมาพูดถึงกันนี่ก็คือนะครับ สมุนไพร มะนาวนี่แหละท่านผู้ชมอ่ะเราก็จะมาทำกันเลยนะครับว่านะครับมาทราบกันเลยว่าเขาจะเอามะนาวประมาณกี่ผล เราจะต้องเตรียมมะนาวนะครับประมาณ1ผลก็คือนะครับเวลาก้างติดคอนะครับ วันนี้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่สตรีผู้สูงวัย ผู้ชายก็แล้วแต่ท่านผู้ชมก้างก็สามารถไม่เลือกเพศเลือกวัยก้างติดคอนะครับเราเตรียมมะนาว1ผลไว้นะครับแล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำ นะครับประมาณ1ผล แล้วหลังจากนั้นนะท่านผู้ชมเราก็บีบใส่นะครับถ้วยหรือใส่ช้อนก็ได้นะครับ ประมาณสักนะครับ สักได้สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับให้ได้เป็นน้ำประมาณนั้น หลังจากนั้นทำยังไงท่านผู้ชมเราเมื่อได้น้ำมะนาวแล้วคั้นไม่ว่าคั้นหรือบีบก็แล้วแต่นะครับได้น้ำมาแล้วประมาณ1ผลเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเราก็นะครับ เกลือสักเล็กน้อยท่านผู้ชมเกลือที่อยู่ในครัวของเราและก็น้ำตาลสักเล็กน้อยเหมือนกันเอามาคนเข้าด้วยกันกับน้ำมะนาวแล้วนะครับวิธีทำเอาลงกรอกไปในบริเวณที่เราติดคอแล้วเราก็ นะครับอมไว้สักประมาณ 3-5 นาทีท่านผู้ชม เพื่อที่จะทำให้นะครับ น้ำตาล เกลือนะครับและ น้ำมะนาวท่านผู้ชมทำปฏิกิริยากันนะครับทางเคมีแล้วก็ยังไงท่านทราบไหมว่า ก้างปลาเนี่ยก็จะเกิดการอ่อนตัวท่านผู้ชมหลังจากนั้น 3-5 นาทีเราค่อยกลืนลงไปนะครับ เมื่อก้างปลาอ่อนตัวลงนะครับมันก็จะลงไปกับเพาะเลยนะครับ อาการนั้นอาจจะมีบาดเจ็บอยู่บ้างนะท่านผู้ชมแรกๆเพราะว่าเราไปทำก่อนโดยที่เราไม่รู้ขั้นตอนอันนี้ก็คือนะครับเป็นการสอดคล้องกับภูมิปัญญาชาวบ้านที่อยู่ในครัวเรือนของเราโอ้โหกินปลาส้มอร่อยอร่อยท่านผู้ชมแต่ท่านหารู้ไหมว่านะครับก็คืออย่างปลาตะเพียนเนี่ยทำปลาส้มเนี่ยก็จะมีก้างนะครับพอไปติดคอนี่ก็โอ้โหแบบ ไม่ออกก็ไปหาหมอนะครับจริงๆแล้วนะครับเราก่อนที่จะไปหาหมอเนี่ย เราก็เอาภูมิปัญญาชาวบ้านของเราก็คือน้ำมะนาว1ผลนะครับบีบใส่ช้อนนะครับแล้วก็เกลือกับ น้ำตาลสักเล็กน้อยนะครับคนเข้ากันแล้วเราก็กรอกลงไปนะครับเราก็อมไว้เพื่อนะครับ ทำให้ก้างปลาอ่อนตัวโอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านนี้ สุดยอดท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องมาพูดกันเพราะว่าก้างติดคอไม่เลือกเพศเลือกวัยท่านผู้ชมตอนกินนี่อร่อยอร่อยนะครับพอก้างติดคอนี่ไม่รู้จะเอาออกยังไงเพราะลงไปแล้วข้างในนะครับ แต่ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าทำไมเวลาเขาเอาปลาดิบๆมาเนี่ยแล้วเขาเอาเกลือโรยลงไปนะครับ โรยลงไปแล้วทีนี้ทำไมเนื้อปลามันอ่อนท่านผู้ชมคิดดูนะ แล้วก็ก้างปลาเนี่ยมันก็จะอ่อนตัวไปด้วย นี่แหละนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สำคัญนะครับเกลือกับน้ำตาลน้ำมะนาวอีกซึ่งน้ำมะนาวเนี่ยมีสารเคมีมากมายนะครับท่านผู้ชมมีวิตามินมากมายมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสโอ้โหเยอะแยะนะครับ แล้วเข้าไปเนี่ยทำปฏิกิริยาเคมีกัน ก้างอ่อนตัวลงแค่นั้นเองง่ายๆนะครับก้างติดคอ ด้วยสมุนไพรน้ำมะนาว แล้วก็มีเกลือนิดนึง น้ำตาลนิดนึงคนเข้าด้วยกันแล้วไปอมไว้ 3-5 นาทีแล้วค่อยกลืนลงไป ก้างก็จะหายติดคอเพราะลงกระเพาะไปแล้วชะงัดนักแลเลยครับน้ำมะนาว น้ำตาลเกลือ ที่บอก